ไม่ใช่มันจะไม่มาบอกบัดนี้
น้องเบลได้ข้าวหรือยัง
เบลได้ข้าวยัง
ไม่ตักไม่ได้วะ
ไก่ยังไม่ตาย
ขอข้าวมิ้มดิ
อันนี้เผ็ดนิดนึง
เกาหญิง
ขอบคุณค่ะ
ไก่ร้านนี้สดนะเนี่ย
ข้าวทอดก็เผ็ดนิดนึง
ฮะ
อันนี้ก็เผ็ดนะมันเป็นลาบทอด
เฮ้ยขออนุญาตนะมันเละไปแล้วอ่ะ แกะไม่ได้
มีใครเอาต้มแซ่บไหม
ต้มแซ่บไหม
ต้มโครงกระดูก
อืมกรอบเลย
มีถ้วยไหมครับ
ไม่มี
แป้งขอ
นี่เล็กสุดๆแล้วนะคะ
แป้งขอถ้วยขาวเขาหน่อยถ้วยขาว
ปกติจะใช้ทัพพีกินข้าว
พี่คะขอเลือกค่ะ
ขอถ้วยขาว
น้องเบลมีความสามารถเท่านี้
แรงมากเลยนะทำซ่อมก็งอเนี่ย
อุ้ยแสดงไม่มันขึ้นอยู่กับอันนี้แล้วแหละ ขึ้นอยู่กับอันนี้
ข้าวฝั่งนั้นก็หมดหรอ
มันน่าจะเย็น มิมมิม มีข้าวเหลือไหม
น้ำไข่อ่ะช้อนเธอนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่ต้องสั่งเขาได้ปะ
ฮะ
สั่งเขา
เมจินอันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้าวเหลือไหมคะ ข้าวข้าวสวยเหลือไหมอะ
ข้าวเหลือไหมน่ะ
มีข้าวไหม
ตรงนั้น
อ่ะเอาถ้วยทางนู้นด้วย
ใครเอา
เราสั่งข้าวเพิ่มไหมเราสั่งข้าว
ไม่หมดแล้วเหรอขออีก
อ๋องั้นน้องเบลตรงนั้น
เอาไปฝาก
อุ้ยน้ำตาลยังไม่มาเลยอ่ะ น้ำตาลยังไม่มาเลยอ่ะ หมายถึงน้ำตาลยังไม่มาเลยอ่ะ
น้ำตาลกับไอ้นั่นอ่ะ
ไม่มาหรือว่าอะไร
ยังไม่มา
น้องไม่ได้บอกนะว่าจะไม่มา
เออเมื่อกี้มันก็ไม่ได้พูดอะไรนะบอกว่าเออหนูจะใส่เสื้อยืดไปมันบอกกันเลยเนี่ย
พูดถึงใคร
อันอันก็เงียบไปเลย
ไหนบอกว่าจะไปอาบน้ำใหญ่ หลับหรือบ่เนี่ย
ไม่เป็นรับวะเนาะ
น่าจะอาบเรา
เฮ้ยเหลือไอครีมด้วย
เตรียมบ้านมันไกลอีกนะ บ้านอยู่แถวไหนถ้าลงน้อง
นิคม
ฮะ
นิคม
ผมผมจะกินได้ไหม
นิคมแถวบ้านน้องเบลอะ ใช่ไหมบ้านแถวนิคมเนาะ อืมข้าว
ฉันบอกแม่ไงที่ว่า ที่ไหนอ่ะ ซื้อมาเหรอ
เสื้อออกกำลังกาย
เออ นั่นแหละ
ซื้อแล้วแต่ยังเหลือแต่ออก
อืม
อันอันมันชื่ออะไรอะไรวะ
ศิวาพรเหรอ
อืม
ภาษาอังกฤษอ่ะ
คุณหนูน้ำตาลกำลังแว้น
โอ้ยหา สิเบิร์ดละจ้าว่าสัน
อัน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 
อย่าเสียงดัง
แก้วน้อง แก้วแก้วไหนนี่แก้วน้อง ไหนกล้องอยู่ตรงไหนวะลองข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่าง
ข้อไก่ ไม่รู้ กรุบกรุบอ่ะ
กัดตัวเองตอนหิว
ฉันหิวข้าวจริง
มันก็หิวหิวมากเลย
ปลา ปลาเล่นของหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหมหนูว่ามัน
ถ้ามาแบบหน้าเลยฉันน่าจะหิวข้าว
หนู ไม่หนูไม่หนูแทงมันกุนจนซ่อมมันงออ่ะจริงๆแน่น
อืม
มีใครตามไออันหรือยัง
ทักไปในไลน์แล้วค่ะในไลน์กลุ่มไม่รู้ว่าน้องตอบหรือยัง
เดี๋ยวนี้จะตอบ
พี่หนู ข้าวหมดยัง
ยังไม่หมดสั่งเลย
ยังไปเอาเอง สั่งได้ใช่ไหม พี่จ๋า ขอข้าวหน่อยได้ไหม ขอข้าวสวยหน่อยได้ไหมคะ เอาไหม
ฉันฉัน
สอง หนูสั่งไปแล้วสอง
ปะ
อุ้ยเราเหมือนเด็กเออแบบเด็กน้อยอะมาแบบหิวข้าวแล้วก็กินเอากินเอาอะ
โอ้อันอัน
ว้าว
นั้นยังไงไม่ทุกคนตามตีหมดอะอันอัน
พนักงานร้านบอลคอนหรือเปล่าคะเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเลย อาบน้ำแล้วค่ะหลังจากที่ไม่ได้อาบมาสามเดือน
โอ้
อาบน้ำไง
โอ้
เปลี่ยนน้ำซะนี่
เอาแต่เขาก็ตรงตีมอยู่นะ
พี่ชื่ออะไรอะคะ
มันถึงอาบน้ำเหมือนกันปกติ
อ๋อ
ปกติไม่ได้อาบน้ำมาทำงาน เหงื่อมันออกเหมือนเดิมไงมันเสียดายน้ำ
อาบทีเดียวตอนเย็น
ว่าไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา ที่แรกฉันไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาย่ามันบอกว่าเขาไปใส่เสื้อคลุมซะยาวว่า อายคน
เสื้อจะหอมไหม
อุ้ย
น่ารักจัง
หัวฉันเปิดไม่มีคนบอกฉันเลย
ไหน
ได้ฝากกิฟมาใหม่
น้ำแข็งหมดไหม น้ำแข็งมีไหม พี่ขอหน่อย
โอ้โห โอ้โห
ฉันขอเก็บไว้นะ
ซื้อมาแหวนให้น้องเบล
ไม่ใส่แล้ว
ซื้อแหวนหัวใจค่ะ
หมดแล้วหรือเปล่า ขายเสื้อผ้า ฮะ
ค่ะ
พี่ตอง
ทำไมไม่ขายให้พี่อะ
ราศีผมค่ะ
นึกจำตอนที่ไปกินหมูกระทะบ้านถุงแป้งได้ไหม หนูกลัวมากเลยหนูกลัวพี่ตองเป็นแบบนั้น
เป็นแบบไหน
พี่ตองไม่อยากให้พี่ตองหิวมากอ่ะเพราะพี่ตองหิวมากมันจะน่ากลัว
ฉันก็คุยอยู่ป่ะ
โอ้ยน้ำตาลด้วยบนเลี้ยวจะให้น้ำตาลกินละ
เขาเอาข้าวมาอย่าง
เอาเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวผมหิวหิว
ยังใช่ไหม
ฮะ
เขาเอาข้าวมาอย่าง ยังใช่ไหม
กำลัง
ข้าวมายังกลับจะหมดแล้ว
เอออีกสองคนยังไม่มาเลย แค่นี้ได้ไหมนี่
เอารถ อย่าซีเรียสเลย
ฮะ
เผ็ดอ่ะ
ต้องเผ็ดเลย
ไม่เผ็ดแต่มันอร่อยอ่ะ
หมายถึง
มาบอกให้ถ่ายรูปอย่าลืมถ่ายรูปสร้างอัลบั้มนะ
พี่เมย์เอาไหม พี่เมย์ เอาตามพี่เมย์เอาตอน
ขอให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนนี้
อันนี้เป็นของไม้คนเดียว
ถ่ายถ่ายให้น้องผอมได้มา
น้องมีนกินเยอะๆนะ
ที่ร้านจุ่มแซ่บครับ
ถ่ายให้พร้อมไม่ได้แต่ถ้าแต่งรูปพี่ทำให้ได้อยู่
ถ้าแยก
ว่าเดี๋ยวจะมีเจอหรือเปล่า
เนี่ย
คะ
ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ
เอากล้องฟ้า พี่เขาถ่ายรูปให้หน่อยนะสาดไปอย่างเงี้ย
มาถึงเจอโทรศัพท์ไป
มาตีเทเอา เอาให้เขาสาดไปหลายๆรูป ได้
สาดไปเลย
สาดโทรศัพท์ลงไปเลย
บีจีนะฮะ
ยังผ่อนไม่หมดนะคะ
อันนี้ไม่เป็นไรหรอ
แบบว่าเสียงหัว
แล้วอันนั้นน่ะพี่ขอแตงกวาได้ไหม
บอกขี้ขานกิน อีหยังที่มันกินยากๆอีหยังที่มันต้องแกะ
บอกกิน
บ่กิน
น้องกำห้องไปนอนหลับไม่ทำอะไรเลย
อ้าวมาเขาแล้วเหรออ๋อมีคนร้องแล้วเหรอ นับด้วยนะคะพี่
เอานั่นแหละ ถ่ายรูปแล้วนะ มามามาถ่ายรูป
โอ้ยมันต้องใส่ชุดนักเรียนมาจริง
ว้าว
เออมันใส่จริงๆด้วยกูงงมาก
อัน น่าจะเกิด
ไอ้ทีม มันบอกให้น้องมากกูนึกว่ามันพูดเล่น
มันบอกให้น้องใส่ช็อปมา
มามาถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปนะ
มันมาเด้อ
ถ่ายรูปค่ะ
น้องวันแน่เลย
ๆถ่ายรูปจ้า
บายบาย
<laughs> นักเรียนนักเรียน
เอาอีกไหมคะ
สาม
เอาอีกแน่
ทายหนูผอมๆนะ ไม่ผอมไม่เอา กดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อย mini heart หน่อย mini heart หน่อย
พี่เบลเหมือน
เฮ้เฮ้
หนูขอไปยืนอยู่สุดท้ายได้ไหมหนูกลัวหนูอ้วนไหมเผื่อจะตัวเล็ก
โอ้ยติดฟันวะ
ไปถ่ายรูปรวมแบบนี้ไม่เคยมั่นใจเลยว่ารูปมันจะออกมา
โอ้น้ำตาลกินอย่างเดียวเลยไม่อยาก
เออปล่อยแล้ว ข้าวมาแล้ว
มีข้าวข้าวอีกไหม
เอาจ้า
ขอด้วย
เดี๋ยวไปนึงนะ
นึกว่าอ่านแล้วยาวไปแล้วก็เลยบริหารไปแนวเลย
ให้เขากินนี่ไปเลย
แต่งรูปตัวเองก่อนดีกว่าค่อยส่งลงกลุ่ม
น่าจะสองถุงน่าจะไม่พอนะ จะไปแล้ว พี่คะ พี่คะ
วางไว้เก้าอี้นี่นะวะ
ที่เป็นนางเอื่น
เหมือนมาชั้นสามเหรอ
ไม่หนีละ
ตำหนิก็เอิ่นกูเนาะ
งากนี่มาแล้ว
เดี๋ยวขอจุลใครเอาข้าวมั่งน้องไม้เอาข้าวไหม
เอา ว่าจะพูดตั้งแต่ตั้งแต่เธอรับออเดอร์แล้วไม่ใหญ่ที่แบบ
น้องไม้ตัวเล็กไม่ต้องเอากินเยอะหรอกเนาะ เยอะ
take away กับเธอ
มาใกล้ๆมาใกล้เดี๋ยวมัน
คนไหนอ่ะ
ที่เขาสั่งสะโพกไก่กรอบกับปีกไก่กรอบอ่ะ
หก
ยังเลย
อ่ะเอาเป็นว่าจำได้
ขอกินก่อนครั้งหนึ่ง
อ๋อ น้ำพริกอะเหรอ
เออ บอกว่าให้สั่งด้านในนะคะ ก็บ่สั่งก็บ่เบิง
พี่ตองเข้าไหม
บ่
น้องไม่เอา
ไม่กิน
ปัดแปะเธอว่าบอกปัดแปะ
พี่ฟ้าเอาข้าวปะ
อย่ามาแปลง
พอแล้วจ้า
ขอสองช้อนฮะ
ฝั่งหนูเอาข้าวไหม
เอาไว้ก่อน
กินยังดีวะเห็นเบิกวะ
ฝั่งมันสีเอาข้าวไหม
แข็งโพดไม่แข็งโพด
มันสีเอาข้าวไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ
ปั้นแป้ง
ไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะ น้องไม่เอาข้าวนะ นั่งไว้เลย
อย่ายกเยอะรักแร้มันดำ ไม่ต้องยกสูง
พอแล้วฮะ
อีกไหม ครูมิงเอาข้าวไหม ไม่เอาหรอ น้องมีมเอาข้าวไหม
ก็นั่งมือ เอาก็นั่งมือ
เอาข้าวไหมเอาถ้วยมาเลย
กูเรียกกินปลาลาบ ทำไมมันเหลือแต่ก้างอ่ะ
มัน
ข้างหลังไงไม่ได้หลายรูปหรือยัง
หนูสร้างอัลบั้มแล้วนะ
เผ็ด เผ็ดมาก
เอาอีกบอกนะ เดี๋ยวพี่จัดการเองโถที่เหลือ
อันตำอันนั้นมีใคร